โอ้พ่อ
สวย
ยายจ่อย
สวัสดีค่ะ เอ่อ สวัสดีค่ะแม่ปุ้ยวันนี้มีอะไรอีกคะ
สวัสดีจ้า
มีเซอร์ไพรส์อะไรอีกคะ
วันนี้วันนี้สะพ้ายของแม่ขวัญตาเหมาแล้วจ้าหนึ่งสองร้อยขอบคุณแม่ขวัญตามากมายเลยนะจ้า
ขอบคุณค่ะนะคะ นะคะ
ยังเหลือตัวนี้ค่ะใครจะเมตตาหนูก็เชิญนะคะ
นะคะ
อืม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
จ้า
FC นะคะ อ่า ของใครหรือ ค อะไรก็ตามนะคะ เราก็สามารถที่จะนะคะ อุดหนุนชาวบ้านได้เหมือนเดิมนะคะ
อืม
แตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะคะ เราต้องรักกันสามัคคีกันและเดินไปด้วยกันนะแม่ปุ้ยเนาะ อ่าแม่ปุ้ยฟ้อน
จ้า
กูจะย่างกิน
ค่ะ
เอา
อ๋อ ป้าขวัญตาซื้ออะไรคะ
เนื้อโคขุนจ้า
เนื้อโคขุนนะคะ โอ้ ไปเอาเงินมาเมื่อวาน
เอาวันนี้ของมึงจบกัน
วันนี้จะหมดแล้วค่ะ โอ้ ใช้เงินเก่งนะเรา
ขอบคุณนะจ๊ะ
Lady
เอาขโมยลูกใช้มันก็เก่งสิวะ
นะคะ
เออ
เลิศนะ
พูดดีจ้า
เอา
รู้สึกว่า 2-3 วันนี้แม่ปุ้ยจะมีแต่รอยยิ้มนะ
มีแต่รอยยิ้มค่ะ ยิ้มทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวย่าง ย่างแล้วก็
เดี๋ยวจะดังไฟ
วันนี้นะคะ ป้าขวัญตาจะเป็นคนดังค่ะ
กูไม่ดังหรอก กูก็ทำบุญ
ดัง
ดังไฟ
ไม่กูก็ทำ
ดังไฟแหม โอ๊ย
กู
ป้าตารับมุกไม่ทัน
กู กูก็ทำบุญของกูเรื่อยไปนะ
รับมุก
ไม่ได้ขอไม่ได้พูด
ตาย
ไม่ทัน
อย่างนั้น
กูเอาไปไม่ได้หรอก
เออ เลิศ
จริง ตายเอาไปไม่ได้
รู้
ถามซิว่าเวลาเขาเผาว่าได้เหี้ยอะไรไปมั่งไม่ได้
อุ๊ย มีแมงออก
ได้แต่
ได้
มาด้วย
กระดูก
ถามอย่างนั้นก็
มีสัตว์ออกมาจากปากน่ารัก
ถามอย่างนั้นก็เป็นสัจธรรมสิจ๊ะ
ใช่ค่ะ ป้าขวัญตาน่ารักมากเนาะ เมื่อเช้าก็ทำข้าวยำมะกรูดมาให้กิน
เออ
แล้วก็
เออลืมโชว์โชว์แล้วเนาะ
เหมาลูกชิ้นอีกแล้วนะคะ อร่อยมาก หนูกินไปชามใหญ่เลยนะคะ
เอานี่เดี๋ยวย่าง
จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปเอาหนังไก่กับกระดูกไก่ ค่อยไปซื้อกับเคซี่
เออ
ไปซื้อกับเคซี่อีกแล้ว
เดี๋ยวกูจะทำไก่ย่างเอง
ห่าน
เอาเดี๋ยวกูจะทำเอง ไก่ย่างกูไม่ต้องเสียบไม้ เดี๋ยวกู
มุบๆมุบ
ทำเสร็จแล้วกูย่างทั้งตัวแล้วกูมาสับเอา
ๆมิบ ๆอีกแล้ว 2คนนี่ 2 ตายายนี่เว้านำกันดีเนาะ
แล้วเดี๋ยวกูจะแจกตรงเนี้ย
พูดดีๆ พูดเพราะๆเขาจะแจกตรงนี้นะ
เลิศ
เอา
อืมรอด
เอ คนบ้านนอกก็ไม่ต้องพูดค้าขาหรอกค่ะ อีดอกกูคนรุ่นไหนแล้ว
<laughs>
มึงกูอะโอเคแล้ว
เออ เอาไหว้อีกสิ ไหว้ใหม่สิคะ
เออ
ขอบคุณ
ไหว้ อ
คนืเราทำบุญน่ะ
มเลิศ
ไม่ใช่ด้วยการพูดเพราะเว้ย พูดไม่เพราะก็ได้เหมือนกันบุญ
เออ เลิศ
โทรศัพท์ก็ดูดไปหมดแล้วคุณแม่ขา
นั่นแหละไม่เป็นไรเราต้องการความชัดเจน
เหลือ ใครอยากจะดูดก็ดูดไปเลย
เดี๋ยวหนูค่ะ ตอนเย็นนี่แหละค่ะ
เนี่ยเวลาเลี้ยงของขายเลี้ยงให้มันสวยๆ
เออสวยมากทำอะไรก็สวยไปหมด คนอะไรทำอะไรก็สวย
คนเกิดวันจันทร์เนาะ
อืม
ที่เวลาหาผัวอยากหาสวยนะ
ถ้าอยากเห็นผัวยายคตาเหลือเกินเอาเนี่ยดูให้โทรศัพท์ให้หนูดูหน่อย
วอายุป่านนี้แล้วน่ะ
เป็นขวัญตาหน่อยคุณแม่ขา
เอ อยากจะดูเหรอ่ะ
ป้าขวัญตาจะโชว์หลัวเผแล้วค่ะ <laughs> เอาล่ะ FC เราจะมาดูหลัวเผป้าขวัญตานะคะ
ขนาดขนาดขนาดไปมีเมียน้อยสามสิบปีกูยังไม่ กูยังไม่เอาเลย เอาไปเถอะใครอยากได้เอาไปเลย
อืม
โชว์หลัวเผกันแล้วหนึ่ง นะคะ แม่ปุ้ยก็มีความสุขมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ FC นะคะ
อันอันนี้บ้านกู
อาเออ
นะคะ
กูยกให้ลูกแล้วกูชอบสีเขียวมากกับเพื่อน
ยูทูบเบอร์อิสระนะคะจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่อิสระ หรือว่าอย่างไรนะคะ เราก็สามารถที่จะ
อันนี้ลูกกู
โอ๊ยนึกอะไรว่าอันนี้เหรอเธอเลย
อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้นะคะ
ได้อยู่
ยังไงเราก็ต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ร่วมกัน
ลูกอันอันนี้กูไปเที่ยวต่างประเทศมา
ยัง ยังใช้เส้นทาง
เนี่ยลูกกูนะหน้าหนาวกู
คมนาจรสัญจร
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศ
ทางเดียวกันนะคะ ยังไงสักวันหนึ่งก็ต้องมีโอกาสเจอกันนะคะ
เดี๋ยวอยากดูกู
ถึงจะความคิดแตกต่างกัน
อยากดูสิ
จะให้ดู
นะคะแต่ก็เราไม่แตกแยกวันนี้
อันนี้ลูกชายกูคนที่บวช
อ๋อ คนที่บวชอยู่ปัจจุบันนี้
นะคะ สถานการณ์นะคะมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะน้องเคซี่ก็ได้
ใช่เนี่ยคนที่บวชอยู่ปัจจุบัน
เขาไม่
เป็นยูทูบเบอร์
นี้
ชอบหนูหรือเปล่าเนี่ยไม่ชอบหนูด้วย
อิสระแล้วนะคะ นะคะ
นี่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 
เราก็นะคะจะถ่ายชาวบ้านต่อ
นี่
อ๋อ
ไป แล้วก็ทุกอย่างที่ต้องถ่ายขขอแค่ชาวบ้านอนุญาต
ดู นี่นะดู หล่อนะดูอุปุนะจ๊ะ
ไหนหลัวเพน่ะ
ดูพี่
สวย
เขาได้เมียคนนี้แล้วคนที่สี่
หล่อ ป๊าด
ชัวร์หลัวเพกันแล้วหนึ่ง
ใช่ แล้วนี่นี่เขาเนี่ยนี่เมียคนที่สี่เขา
เออ
แต่เขาก็จะถามกูเสมอว่า
ป้าขวัญตามีนะคะมีหลัวเพทั้งหมดกี่คนคะ?
เป็นยังไงมั่ง ลูกชายสี่คน
มีผัว 5
ค่ะ
ลูกผัวคนเดียวอีดอก นี่คนโตนี่ที่เสีย
อ้าว ทำไมหล่อจัง อ๋อ เสีย
เออ
อ๋อคนนี้อายุสี่สิบเจ็ดปี
แล้ว
นะ เสียวันที่สิบแปดน้องชมพู่ เสียวันที่สิบสองลูกกูเสียสิบแปด
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ที่กูทำลงทานมาตลอดเพราะอะไร
อ๋อ
อ๋อ
เสียใจกับป้าขนตาด้วยนะคะ
เข้าใจเลย
นี่แหละทำไมป้าขนตาถึงต้องการเพื่อน ต้องการแบบกำลังใจเนาะ
อืม
ป้าขนตาก็เลยมาหาพวกเรานะคะ
มาหาพวก ม่าน ถามหน่อยป้ากตา มานี่สนุกไหมจ๊ะ มาอยู่กับพวกกะโหลกกะลา
สนุกสิตามภาษาคนแก่
เออ
เขาบอกว่าอยู่กับวัยรุ่นน่ะเครียด อยู่กับคนแก่ไม่เครียด
ไหนคนแก่
เออ ป้าขวัญ อ่า ป้าปุ้ยไม่แก่นะคะ
เสียใจนะจ๊ะ
เออ ยังมีแรง
เฮ้นี่พูม่านี่ใช้ดีนะ
เยเย มุรุกิเก๊ะๆอา
อืม
ลโชว์โชว์
พูม่าเนี่ย
โชว์หลัวเพกันแล้วหนึ่ง
ใช้ ทากันแดด
ไม่ค่ะอันนี้ทากันแดดครีมบำรุงผิวนั่นน่ะ
ไม่ทากันแดด ไม่ไม่ใช่บำรุงผิว
ตอนนี้บ ขาย
กันแดดพูม่าเนี่ย
เอ่อกันแดด
ถ้าทาปุ๊บเวลาลงไปเล่นน้ำทะเลนะ ก็เหมือนเดิมแต่กลิ่นหอมสดชื่น
เอ อ
อ๋อ
เลย
เอาสิ เคล็ดลับความสวย
อันนี้พูพูม่านี่
สวย
อ่า บริษัทเยอรมนีทำนะคะ
เออ
หลอดเท่าไรเนี่ย?
สวย
สี่พันกว่าค่ะ
น้องหญิงเล็กบอกว่า สวย
เออ หลอดตั้ง 4,000 จะเอาที่ไหนมาซื้อ
นี่ นี่ รูปถ่ายสองปีที่แล้ว
เหรอ?
เออ
อ้าว เอาไปให้คุณ ดูสิ
สองปีที่แล้วค่ะ
แล้วปีนี้ล่ะ
ปีนี้ก็แก่งำ
สนุกจังเลย
ปีนี้ก็แก่สิคะ
ปีนี้ก็แก่งงำมัวค่ะ
เอออะไรจะเป็นอย่างงั้น
นี่นี่ ตอนหนุ่มๆรอไหม
เออ หล่อ
หัว
พ่อเด็ก
รอแบบใต้ต้า
หัวเราะมากฟันปลอมหลุด
รอแบบใต้ต้าอืม
ขอบคุณภาคกลางค่ะ
อืมอยู่ไหนร้อยเอ็ดเหรอภาคกลาง
โอ๊ย
โอ้ยภาคกลางภาคร้อยเอ็ดภาคกลางนี่ไหน
มีแต่ความฮาวันนี้มีอะไรก็ไม่รู้มีแต่ฮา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 
อันนี้นอร์เวย์สวยนะคะ
เออ สวยค่ะ กลางคืนเหรอ
เออ สองสาวเล่าเรื่อง
อืม อันนี้ลูกกูมาห้าปี
สองสาวดาวอังคาร ไหนรูป 5 ปีที่แล้วน่ะ
โอ้
ยิ่งแก่ยิ่งมันใช่ไหม?
เออนี่ก็ตาไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เออ อ Special Lady
อันเนี้ย นี่นี่ห้าปีที่แล้ว
เออ เลิศ
ลูกกูไม่มีตกแต่งนะคะไม่มี
นึกว่าน้องสาว
ไม่มี perfect นะคะ
ไม่ตกแต่งเหรอ สวยธรรมชาติ
อืมลูกกูแต่งแบบ
เขาบอก
ไปสิ ไปดังสิ เป็นคนดังไม่ใช่เหรอ ป้าขวัญตา
โอ้ยกูไม่ใช่คนดัง
ดังไปดังไฟ
ดังไฟก็แป๊บเดียว
เออ เลิศนะคะ
ถ่านอยู่ไหนไม่ฟืนอยู่ไหนอีปุ้ย
เดี๋ยวจะหาจะได้นี่เหรอ
แม่ปุ้ยเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าจะมีความสุขใช่ไหม?
รู้สึกว่ามีความสุข
มีความสุขสิ
อยู่กับคนแก่มีความสุขมาก
นี่นี่เห็นไหมกระเป๋าตังค์กูเนี่ย
ไม่เห็นหรอก ไปกดเงินเมื่อวาน วันนี้หมดแล้ว
เลย
เดี๋ยวไปกดเงินอีกจะให้เติมน้ำมันให้อยู่นะ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเขาจะขน
ป้าปุ้ยฝากอะไรกับ FC หน่อยเร็ว ได้ยินข่าวว่าจะมี FC นะคะ
ไม่ต้องตัวนี้ ไม่ไม่เอาอันเล็กๆแล้วค่อยเอาอันใหญ่
เพิ่นไม่เอาอันนี้เพิ่นจะเอาอันเล็ก แม่ปุ้ยได้ยินข่าวว่ามี FC นะคะ จะมาให้แม่ปุ้ยทำอาหารก็ลูกชิ้นเนาะ
ไม่ ก่อตรงนี้เลย
โอ้เออ
นะคะ ไปให้กับยู
นี่
ขอบคุณ FC นะจ๊ะ
เอ่อ ยูทูบเบอร์เนาะ
ก่อตรงนี้แต่เดี๋ยวกูจะสอนให้ดูว่าวิธีล้าง
แตกต่างแต่ไม่แตกแยกนะคะ ถึงว่าวันนี้นะคะเราจะเป็นนะคะ
เป็นยังไง
แล้วเอา
นะคะอย่างไรนะคะแต่เราก็นะคะ
อันนี้ออกไม่ได้ไม่ไหว
รัง เรายังใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ร่วมกันนะคะ
อันไหน
นะคะ
เดี๋ยว ถอยไปอืมกรรมการโต๊ะ
อ่าตอนนี้นะคะระหว่าง 2 คนนี้ใครจะเป็นคนดังคะ?
เดี๋ยวตาค่ะดัง
เดี๋ยวถ้า FC
อืม
อยากจะซื้อไก่ย่างแม่ปุ้ย เดี๋ยวจะทำให้เอง
อ้าโลด
หมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงจะได้กินไก่ย่างอร่อยอร่อย เดี๋ยวจะสอนสูตรแม่ปุ้ยด้วย แล้วเดี๋ยวเวลาเสียบไก่จะให้เคซี่ถ่ายให้ดู
เลิศ จบคลิป จบคลิปให้หน่อยค่ะ 8 นาทีแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
รำค่ะ
ว้าใส่ถุงแล้วไม่ลำหรอก
เลิศค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ
อันนี้ถ่ายไปเลยนะ เออ.